วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เมืองกังต็อกค่ะ โดยกังต็อกนะคะ เป็นเมืองเอกของรัฐสิกขิม และในภาษาภูเทียนนั้นคำว่ากังหมายถึงที่ราบ และคำว่าต็อกหมายถึงเนินเขา ดังนั้นกังต็อกจึงหมายถึงที่ราบที่อยู่บนเนินเขานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าประเทศอินเดียนะคะ จะมีจำนวนประชากรมากมาย มีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ แต่สำหรับสิกขิมนั้นให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นรัฐเล็กๆ สงบๆ ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่าง slow life ท่ามกลางอากาศเย็นๆ หนาวๆ ซึ่งต่างจาก Kolkata รัฐที่เรามาแบบสุดโต่งเลยล่ะค่ะ และเพราะอากาศที่เย็นสบายของที่นี่นะคะ ทำให้พวกเราอยากจะเดินออกไปชมเมือง และก็หาอะไรรองท้องกินในตอนเช้าๆ จนมาเจอเข้ากับร้านนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะ แต่เห็นป้ายภาษาอังกฤษตรงหน้าเขียนว่า ฟาสต์ฟู้ด ไปลองกัน
Coffee or tea?
Coffee also. ที่ทอดๆอยู่นี่เรียกว่าปูรีนะคะ เป็นแป้งที่ทอดจนพองกรอบและจะเสิร์ฟมาพร้อมกับแกงค่ะ ถือว่าเป็นอาหารเช้าของคนที่นี่เลยล่ะค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือชาอินเดียร้อนๆ ต้มใส่ขิงกับนม บอกเลย the best
That's coffee on the top. No, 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 no. ไม่ต้อง mix ก็ได้ No, no, don't mix.
How to
Just drink.
It's too hot.
No, don't mix now. Let it cool down. Drink first that.
กินอิ่มกันแล้วออกเที่ยวกันค่ะ โดยจุดหมายของเราในวันนี้ก็คือไปเล่นหิมะกันที่ 15 Mile ซึ่งอยู่ระหว่างทางไปนาทูล่าหรือนาทูล่าพาสค่ะ นาทูล่าพาสนะคะ เป็นที่รู้จักกันในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของซิลค์โรดหรือเส้นทางสายไหมในอดีตค่ะ และอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะคะ ที่นี่จะมีจุด checkpoint คอยเช็คใบอนุญาตเข้าสถานที่เป็นระยะๆ และนี่ก็คือจุด checkpoint ระหว่างทางไป 15 Mile ค่ะ สิกขิมเป็นรัฐเล็กๆบนเนินเขา ล้อมรอบด้วยที่ราบสูงทิเบตอันกว้างใหญ่ ติดกับราชอาณาจักรภูฏานทางทิศตะวันออก และติดสาธารณรัฐเนปาลทางทิศตะวันตกค่ะ สิกขิมมีความยาวประมาณ 112 กิโลเมตร จากเหนือจรดใต้ และระยะทาง 64 กิโลเมตร จากตะวันออกไปตะวันตก แม้พื้นที่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ทว่าสิกขิมกลับได้ชื่อว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะ โดยเทือกเขาหิมาลัยในสิกขิมมีระบบนิเวศที่เปราะบาง และมีพืชดอกมากกว่า 5,000 สายพันธุ์ ซึ่งเกือบ1ใน3ของสายพันธุ์พืชดอกทั้งหมดที่พบในประเทศอินเดียเลยล่ะค่ะ นอกจากพันธุ์พืชแล้ว สถานที่แห่งนี้ยังอุดมไปด้วยสัตว์ประจำถิ่นมากมายอีกด้วย และยังมีสัตว์หายากจำพวกแพนด้าแดง ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ประจำรัฐ เสือดาวหิมะ กวางหลากหลายสายพันธุ์ เป็นต้น และที่นี่นะคะ ยังมีคุณลักษณะทางกายภาพที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำ น้ำตก และอีกมากมาย เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ สิกขิมจัดว่าเป็นรัฐที่มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศอินเดีย พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในอุทยานแห่งชาติคางเซนดองซา แหล่งมรดกโลก อาณาจักรสิกขิมก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 17 และปกครองโดยกษัตริย์นักบวชชาวพุทธ ซึ่งเรียกว่า ชอกยัน ต่อมาในปี 1890 สิกขิมได้กลายเป็นรัฐมหาราชา ของบริติชอินเดีย และต่อมาเข้าร่วมเป็นรัฐที่ 22 ของประเทศอินเดียค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่ 15 ไม้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ